สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินด
จะเล่น
ี ต้อนรับเข้าสู่ช่องอะไร ช่อง
สิกากา
พอซาน Channel เอาบะบเราไปที่หน้าดีกว่า เอาหน้านี้ไหมครับ โอเคอันนี้ อันนี้ อันนี้ ด้วย อันนี้ อันนี้ เอออันนี้เลย ไป แล้วก็ไปที่ตัวสุภา
เล่นเล่นเลยเยอะ
ผิว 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 ก็ต้องภาพผิว อันนี้แหละ
เอาเหมือนอี้นะ
เดี๋ยว
ไปเลย
นี่นะ
อืม
ไปเลย ดูนะครับพี่น้อง โอ้ยรู้ๆเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับผมมันเป็นนักดีฟ นักดีฟนักดีฟนักดีฟ
ยิบทำไมไม่ซื้ออันสีเหมือน
ผมเนี่ยเป็นนักดีฟ
ยิบทำไมไม่ซื้อสีนั่นเหมือนอี
มันมันแต่เดี๋ยวต้องไม่พอ พันนี้ดีแล้วใช่ไหม
หวาน วันนี้ครับ
คนนี้แหละครับดูนะครับว่าเขาเทพตกกันนะครับน้องๆเดี๋ยว
ดูนะครับคนนี้หลาวนะครับเออแต่เดี๋ยว กดยากจัง ไม่กดยากจังนะครับโทรศัพท์คนนี้ คนนี้กดยากกว่านี่
นี่อีกคนเลย
คือตัวใหญ่ตัวใหญ่อีก
ดูตัวใหญ่ตัวใหญ่อีกค่ะเลย
เดี๋ยวก็เปิดคน
ใหญ่ ใหญ่
ค่ะตัวเล็กก่อนเออเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเล็กมันแย่ง ให้ตัวที่อยู่ตรงนี้ ว่า จะฆ่าได้
ไม่ฆ่าตัวนู้นดีกว่าตั้งเยอะเลยนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยแดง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  นักดีฟผมเป็นนักดีฟ ดีเลยอ๋ออ๋อ
อุ้ย
ฆ่าตัวใหญ่เลยบอกแล้ว
อุ้ย เออเดี๋ยวไปฆ่าเดี๋ยวไปฆ่าเองถ้าคนแย่งอ่ะ
มัน เยี่ยงก็ช่างมันเลย
เดี๋ยวก็ตัวไม่ใหญ่หรอก กว่าจะให้มันตาย ชอบเดียว
เฮ้ย
อุ้ยเกือบตาย
เชิญที่หนึ่งเชิญที่หนึ่งนี่น่ะ
เออเกือบชนแล้วเมื่อกี้ เริ่ม
คนใหม่ล่ะครับนี่
เอ
ดูนะครับเจ้าของโทรศัพท์จะเทพหรือเปล่า
เจ้าของโทรศัพท์เอานู้นเจ้าของเจ้าของเอานู้นอ๋อโหลเจ้าของ
โอ้ย โอ้ยเจ้าของนู้น นู้นเจ้าของไม่เด็กมั้งเลยเนาะ
เออเจ้าของรู้ตาเจ้าของเล่นเป็นไหมวะ
ฮึ
เจ้าของทำไรเจ้าของ
เจ้าของฆ่าคนดิเจ้าของว้าวเจ้าของแตก
นะ
ดูนะ พี่น้อง
เจ้าของ
เจ้าของแตกโอ้
มาเล่นเกมอื่นกันดีกว่านะครับเกมนอนเบื่อแล้ว
เกมนั้นมันเบื่อเลยครับโบมาเล่น Free Fire ดีกว่า
Free Free Fire
Free Fire นะครับ เฮ้ย ขึ้นอยู่กับคุณแล้วครับนี่ครับผมได้ไอ้ก้าผมเดี๋ยวผมจะใช้ลอล่า
ล่า
ไอไอไอกระปุกกระปุกเดี๋ยวผมเล่นจัดอันดับสี่สี่เลย
ลาล่า
ว่า หรือว่า
ประดับมายังอ่ะ
นี่ครับ ทีมเดธแมทก็ได้ครับวันนี้ปืนอะไร ปืนนี้ผมไปเลยครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดูก่อนครับแต้มของไอ้นี้มันเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวตาตรงนี้นะครับ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเอง
เดี๋ยวตาเจ้าของโทรศัพท์
เออใครตายใครตายตาคนนั้นเลยนะครับ
นะครับแล้วก็ อืม
ใครตายใครตายตาถ้าตายตาอีเหล่านะ ถ้าตาอีตาตาเบ นะ ดูนะ
ดูนะ
พี่น้อง
พี่นาง
ชาวไทย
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 ชาวไทย ชาวพม่าเขาจะรู้เรื่องไหมก็ไม่รู้ครับ
ไอเบสคนที่สอง ไอเบสคนที่สองไอคนที่สาม
เออนะไม่รู้เรื่องเลยว้ายเร็วเร็วกูเป็นอมตะเออเป็นอมตะจริงด้วยตามไปต่อยคนฝั่งโน้นดีกว่า อ่านานานา
สี่สามสองหนึ่ง
นา นานานา แอน ดึง อุ้ยนี่ครับกระเป๋า อย่างเทปอย่างเทป
กระเป๋าลมหมอกิน
ไม่ใช่ดี เฮ้ยไอ้หวอ เฮ้ยมันต้องมาแล้ว มันต้องมาให้ได้
ต้องเอาให้ได้เพื่อนโดนยิงเหรอ
เพราะ มันอยู่ใกล้เรา เราผู้เล่นเข้ามาเพิ่มโอเคนี้ก็พอแล้ว
ไปทางนั้นทำไมเดี๋ยว
จะไปเอาไอ้วอ
ไปเดี๋ยวช้าจัง มาแล้วมาแล้ว ไปเก็บยาก่อน
เอาหาย
เดี๋ยวเพื่อนอีกแล้วอืม
นู่นนู่น ว้าวยิงหัวแตก
เออให้เบ้เบ้เบ้
เอาลงมา
อ๋อไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายแล้วตายแล้วคิดเป็นอมตะแล้วค่าหนึ่งก็ตายเลย เหรอวะ
อมตะเลยวะ
โอ้โหโอ้
ไอวอลอะไร ไอวอลอะไรวะไอดอบ เดี๋ยวไอวอล เดี๋ยวไอวอลหมด
เป็นนะ
ไอวอลหมด พักได้เอา ไอวอลหมดแล้วไอเบ้
ดูนะไอ้เบสเล่นเทพขนาดไหน
อยากกัน เอาปืนไหนดีเอาปืนนี้นะ
เจ้าของโทรศัพท์จะเล่นเทพขนาดไหนนะ
ไปเลยรอเลยเลย
เอาปืนนี้ดีกว่า
เอาไปเลยเอาไป
ใจเราเอาไปได
ใจเราเอาไปได้
้
เลย
เลย
ปืนอะไรวะนี่อ๋อปืนวางเกาะ
เฮ้ยกูลงเกาะตั้งเลย
เอาเกาะไปเอง
ไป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 
วางทำไมเดี๋ยวลูกศูนย์หมด
เออ บนแล้ว
ไอ้ดอกไอ้ดอกไอ้ดอกไปเอาเร็ว
แป๊บนึงเอาไปเอาไปเอาปืนนี้ก่อน
หมดแล้วไอ้ดอกนั้น
เอาไปจะไปฆ่าคนก่อน
มันกากเกินนู่นไปกากเกิน
โอ้ย เด็กแน่นอนเฮ้ย ชัมมือแตกโอ้โห
อืม
อย่าทักอย่าทักเลย
โอ้ย
โอเคป่ะครับน้องๆ
จะหมดแต่แล้ว
แต่แล้วแต่แล้ว
โอ้ถ้าอีพาโทรศัพท์ตัวเองมาก็คงดีจะได้ ไม่ไม่แย่งเล่นโทรศัพท์ตา
แข่งกัน จะได้แข่งกัน
อืม
แข่งกัน
ได้เล่นโทรศัพท์เลยได้ให้ให้
อืม
ให้พวกมันเล่นด้วยเอ้ยไม่ชอบลืม
อี
พาโทรศัพท์ตัวเองมาเลย
อีนู
โทรศัพท์ตัวเองไม่ยอมไว้ในกระเป๋า
อืมแตกถ้าไอ้เทพนะ ถ้าฉันถ้าฉันจะเทพนะ ฉันเอาปืนนี้เข้าหัวเลย ลากหัวเลยเอา กล้าไหมล่ะ มันเข้าสิบเอ็ดแล้ว
กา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 
อืมซีจีจี ซีจีจี มึงฆ่ากู
มันโกหก ยิดนั่นโกหก
โกว่าอะไร
โกหกว่าเซจี
เออมันมันมีชื่อซีจีจีมันบางทีมันก็อยู่แผ่นซีจีจี รู้ไหม อ่ะดิดิดิสลัมบอ
กระเป๋าอะไรนะใส่ซื้อ
เคนสั้นหนึ่งสี่หนึ่งสองไม่หมด
ไปช้าจังเลย
โอ้ย ได้กันเลย คนข้างหลัง
ด้านหลัง
คนข้างหลังยิงนั่น
แล้วทำไม เอาเยอะจัง ถ่ายถ่ายยูทูบเยอะจัง
นู่
นะ
ดูนะครับ
นั่นนั่นนั่น
นั่นยิงเลยยิงเลยโอ้พอยิงพอยิง
เลย
นู่นนู่นครับดูครับดูครับอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังข้างหลังไอ้วะไม่ใช่เลยไอ้ดอบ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 
ไอ้ดอบทางนู่น
มีคนเอาแล้วแหละ
เออ
นู่ กลัวคน นู่ไอ้ดอก นู่ไอ้ดอกไม่มีใครเอาที่ ฉันไม่เอาไอ้ดอก
ไอ้
มี
เลย
โลบี
ฉันเอาไอ้ดอบ้เออ
อ่า
มันจะยิงคนก่อนไอ้คนนี้มันยิง
ไม่เอาไอ้ดอบก่อน
อืม
ตายเลยไม่เอาเกดอบก่อน
เลย ก็บ่มีคน
เกดอบเกดอบเกดอบ
แล้วบ่มีคนถ้าไปไปเอาไอ้ดอกเอาไปก็ตายเลยเออ
นี่เกมใหม่มาแล้วนะตื้อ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 เกมนี้ลอย
ทำไง
นี่ลองเล่นดูเลยอีวาเกมนี้ไม่ลอยนะ
แต่มันมาช้า เกินไปเราขี้โกง
มาใช้ไม่ คิดจะลงไอ้นั้นได้ยังไงลงได้แล้ว
เอ๊ะการก็ดูเลย
เดี๋ยวอุ้ยเอดับเอดับ
เอดับเอดับไปเลยไปเลย
มีคนดอกเบ้
ไปไปไปหลบที่เอดับ เอาตา
เพื่อนยิง แตกกูแตก
บอกแล้วไปเลย
ยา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  โอ้เพื่อนเอาเฉย
นู่น
เว้ย
มาได้ละ
ไม่คิดตัวอ่ะ
ไม่
ไม่
รถดีตด ไม่หลุดตูดแอปที่ขวา
มันไม่มีแอปซีรี
มี
มันมีแต่ของไอเบ้มีซีรีไหมล่ะ
มีแอปไม่นั่นเลย